มันมีขวนบ่มาไก่เฮาได้
เพิ่นเจอตัดมาลองมั้ย
อื้อหือ
ก็ได้มีแห้งใจ
คนสุยเอานั่งอยู่ถึงบนแบบมึง
เอาห้างมันไปกิน
อืมแบบหวาน
เอาไปใส่จานไปใส่จานข้าวเหนียวตุ๋ย
ใส่ปากกูซะตัวไรวันมีผัวมีเมียตัวบ่ได้เป็นกำพร้า
ดีบ่ค่าดี
เออกัดของนางพยามเลยนี่
อู้น้ำน้ำจะหน่อยปอกๆเลยเลียอยู่ใบใหม่นั่น
เห็นไหมเห็นไหม
ต้องกัดให้
อืมอืม
มันสิเหี่ยถึงเบิดเดี๋ยวใส่จานห่วยมันย่อยถึงเบิดตุ้ย
อืม
จานใส่เอาไปใส่จานดีๆ
เอาไปเอานี่ตัวนี้มันมีน้ำมันอืม
หวานครับผมอู้เอาเลยกินบ่ได้ลองกินบ่ได้ตอนนั้นวิ่งแต่แบบเดียวกันกับตอกับไข่มดแดง
ตัวนี้บ่มีกำพร้าครับมีผัวมีเมียอยู่
เฮ้ยคำใหญ่โสเออหวานเจี๊ยบ
อื
อืม
ม ไว้น้ำตาลเปียบใครอยู่บ่นอนคุบขี่เขาอยู่หั่นเนาะ